สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเมย์นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวน การเขียนประโยคสัญลักษณ์และการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะคะเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆทุกคนเรามาดูโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะคะทีนี้คุณครูจะให้วิธีการสังเกตโจทย์ปัญหาการบวกนะคะว่าในโจทย์เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเราจึงจะเรียกว่าโจทย์ปัญหาการบวกนะคะในตัวอย่างของครูนะคะในโจทย์ปัญหาการบวกที่เราเห็นกันโดยทั่วไปมักมีคำว่าทั้งหมด รวมเดิมนะคะอยู่ในประโยคนะคะและบางครั้งอาจจะมีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะรวมอยู่ในประโยคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะให้นักเรียนสังเกตในส่วนที่3นะคะว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการถามหาใครนะคะและคนคนนั้นเนี่ยเขาต้องการให้ทำอะไรนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกพร้อมๆกันนะคะเด็กๆคุณครูให้โจทย์มาว่าแม่ขายปลาได้94ตัวนะคะเหลือปลาอีก25ตัวเดิมแม่มีปลากี่ตัวนะคะถ้าเด็กๆสังเกตดีๆในประโยคมีคำว่าเดิมนะคะซึ่งคำว่าเดิมนะคะจะอยู่ในประโยคการบวกนะคะที่เราสังเกตเมื่อกี้นะคะต่อไป ทีนี้นักเรียนก็เอาโจทย์ปัญหาด้านบนนี้เลยค่ะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือเอาตัวเลขมาเขียนเราก็จะได้ว่า94เอา94มาเขียนนะคะเมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วว่าโจทย์ข้อนี้บวกนักเรียนก็เอามาเขียนบวกนะคะบวกด้วย25จะได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนักเรียนก็นำโจทย์นี้เลยค่ะมาเขียนในรูปของวิธีทำนะคะวิธี ทำ ทีนี้การแสดงวิธีทำนะคะหลายคนจะงงมากการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานักเรียนจะต้องเอาตัวหนังสือนะคะมาเขียนด้วยซึ่งโจทย์ปัญหาเราจะแบ่งออกทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือแม่ขายปลาได้อันนี้เราเรียกว่าส่วนที่1นะคะขายได้กี่ตัว94ตัวนะคะแม่ขายปลาได้94ตัวนักเรียนต้องนำมาเขียนให้อยู่ในบรรทัดที่1เขียนว่าแม่ ขายปลา ได้เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ 94 นะคะ เพราะฉะนั้นเลข 94 นักเรียนวางให้ห่างกันนิดนึงนะคะ อย่าให้ติดกับโจทย์นะคะ94 อย่าลืมหลัง 94 นักเรียนต้องใส่หน่วยด้วย หน่วยของปลาเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นตัวนะคะ เราก็ต้องใส่คำว่าตัวลงไปด้วย อันนี้คือส่วนที่ 1 ต่อไปส่วนที่ 2 นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือเหลือปลาอีก 25 ตัวนะคะ เอาส่วนที่ 2 ตรงนี้เลยค่ะ มาเขียนให้อยู่ในบรรทัดที่ 2 เขียนว่า เหลือ ปลา เหลือปลาเท่าไหร่คะข้างบนนะคะ เหลือปลาอีก 25 ตัว เลข 25 นักเรียนจะต้องเขียนให้ตรงกับ 94 นะคะ 25 เขียนให้ตรงกันเลย หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ และอย่าลืมเติมคำว่าตออัว ตัวนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะระหว่างบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 3 เอาจากไหนมาเติม ก็เอาจากโจทย์ส่วนที่ 3 ก็คือ เดิมแม่มีปลากี่ตัวนะคะเอามาเขียนเลยค่ะ เดิม แม่ มี ปลา เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าเอามาบวกกันใช่ไหมคะเราก็เอาตัวเลข 94 ใช่ไหมคะลูก94 ตัวนี้ค่ะ มาบวกด้วย 25 4 บวก 5 ได้เท่าไหร่ครับ4 บวก 5 ได้ 9 ก็เขียนให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ตัวเลขต้องตรงกัน 9 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ 11 มีตัวเลข 2 ตัว เลข 1 ในหลัก 10 วางให้ตรงหลัก 10 นะคะ ต่อไปเลข 1 อีกตัวหนึ่งอยู่ในหลักร้อยเลี้ยงมาข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้บรรทัดนี้ค่ะ 2 เส้น หน่วยข้างหลังทุกคนจะต้องเติมด้วย เติมคำว่าตออัว ตัวนะคะ หลังจากนั้นมาเขียนคำว่าตออบ ตอบนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายขีดเส้นใต้2 เส้นนะคะตอบก็เอาบรรทัดที่ 3 ค่ะ ตัวเดิมมาเขียนว่าเดิม แม่ มี ปลา มีกี่ตัวคะ119 ตัวให้นำมาเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็ใส่คำว่าตัวด้วย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราเรียกว่าโจทย์ปัญหานะคะนักเรียน ซึ่งวิธีการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจะต้องเอาตัวหนังสือของโจทย์มาเขียนด้วยนะคะ โดยแยกออกเป็นทีละบรรทัดนะคะ บรรทัดแรกก็คือแม่ขายปลา ก็อยู่ในส่วนที่1นะคะ เอามาเขียนบรรทัดที่1 ส่วนที่2ก็คือเหลือปลากี่ตัวนะคะ อยู่ในบรรทัดที่2 ส่วนที่3ก็คือเดิมแม่มีปลานะคะ แม่ก่อนที่จะไปขายแม่มีปลามาเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วมาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็นำมาแสดงวิธีทำแยกโจทย์ออกมาทีละบรรทัดแยกเป็นส่วนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ต่อไปเรามาดูการสังเกตโจทย์ปัญหาการลบด้วยบ้างนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคบ้างค่ะ ต่อไปเรามาสังเกตนะคะ โจทย์ปัญหาการลบกันบ้างนะคะ เด็กๆ โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ในประโยคที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะคะ มักมีคำว่ากินไป ตายไป แตกไปนะคะ ให้เพื่อนไปเหลือนะคะ หรือบินไปอยู่ในประโยคนะคะ หรืออาจจะมีคำอื่นๆมากกว่านี้ อย่างเช่นแตกหักหล่นหายนะคะอยู่ในประโยคนะคะ อันนี้เราจึงเรียกว่าโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ วันนี้คุณครูให้ตัวอย่างโจทย์ปัญหาการลบมา1ข้อนะคะ ก็คือพ่อปลูกมะพร้าว 135 ต้นนะคะ ตายไป 100 ต้นพ่อเหลือมะพร้าวกี่ต้น นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ประโยคที่1ก็คือพ่อปลูกมะพร้าว 135 ต้นนะคะ ตายไป 100 ต้น พ่อเหลือมะพร้าวกี่ต้นนะคะ เอาโจทย์ปัญหาด้านบนนี้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์แล้วนะคะ ว่าโจทย์ปัญหาด้านบนก็คือพ่อมีมะพร้าว แต่มะพร้าวของพ่อมันตายไป ทำให้มะพร้าวของพ่อมันเป็นยังไงลงคะลดลงนะคะ เราก็เลยเอามาเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า 135 นะคะ ลบด้วย 100 จะได้เท่ากับช่องว่างนะคะ บรรทัดนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ต่อไปนำประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะ มาเขียนวิธีทำค่ะ ดูนะคะ วิ ที่ ทำ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะเด็กๆเราก็ไปนำโจทย์ปัญหานะคะส่วนที่1มาเขียนก่อนส่วนที่1ก็คือ พ่อปลูกมะพร้าว135ต้นเอาแค่นี้นะคะมาเขียนในบรรทัดที่1ค่ะมาเขียนเลย พ่อ ปลูก มะพร้าว135เขียนให้ห่างออกมานิดนึงนะคะอย่าให้ติดกับตัวหนังสือนะคะ แล้วก็หน่วยอย่าลืมใส่ทุกครั้งเลยหน่วยเป็นต้นเราต้องใส่คำว่าต้นด้วยต่อไปเราเอาประโยคที่2นะคะประโยคที่2ก็คือคำว่าตายไปตายไปกี่ต้นคะ100ต้นเอามาเขียนในบรรทัดที่2ค่ะ ตออายอตายนะคะตายไป100เขียนให้ตรงกับบรรทัดบนนะคะเลข1อยู่ในหลักร้อยเลข0อยู่ในหลักสิบเลข0อยู่ในหลักหน่วย อย่าลืมหน่วยทุกครั้งเลยต้นนะคะเพราะข้างบนก็เขียนมาว่าต้นนะคะเห็นไหมตรงนี้เราก็ต้องเขียนว่าต้นผ่านเครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะคะบรรทัดนี้ขีดเส้นใต้1เส้น ต่อไปบรรทัดที่3ก็เอาส่วนที่3มาเขียนก็คือพ่อเหลือมะพร้าวนะคะ พ่อ เหลือ มะพร้าว คำว่ากี่ต้นไม่ต้องเอามาเติมนะคะ นักเรียนก็เอาตัวเลขมาลบกันค่ะเอาหลักหน่วยก่อน5ลบออกเสีย0เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5ค่ะ3ลบ0ก็เหลือ3 1ลบ1เหลือ0ไม่ต้องใส่นะคะตัวเลขหลักร้อยเป็นเลข0นะไม่ต้องเติมค่ะ ใส่ต้นเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้ครูด้วย เสร็จแล้วเอาบรรทัดที่3นี้เลยค่ะมาเขียนคำว่าตอบ ตอบนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นเหมือนเดิมแล้วก็เอาส่วนที่3ยกมาทั้งหมดเลยค่ะพ่อ เหลือ มะพร้าว บรรทัดนี้อย่าลืมนะคะคำตอบต้องเป็นตัวเลขไทยเท่านั้นนะคะก็เอา35มาเขียนตัวเลขไทยนะคะหน่วยเป็นต้นเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆอันนี้คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบนะคะสังเกตดีๆโจทย์ปัญหาการลบให้สังเกตนะคะในประโยคมักมีคำว่ากินไปตายไปขายไปแตกไปนะคะให้เพื่อนไปแล้วแต่นะคะที่ทำให้สิ่งของเหล่านั้นลดลงเราเรียกว่าโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เมื่อได้โจทย์ปัญหามาแล้วเรานำมาวิเคราะห์นะคะ มาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ และนำมาแสดงวิธีทำซึ่งแยกออกเป็นส่วนๆนะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ และบรรทัดสุดท้ายตบตอบเป็นตัวเลขไทย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คงจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้างั้นเราไปพบกับแบบฝึกหัดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทบทวนการเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ